สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเพื่อนเพื่อสวัสดีเอฟซีทุกคนนะคะสวัสดีเอฟซีที่รักนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนะคะพูดถึงเรื่องอบักแต่แต้นะคะบักงแต่แต่เนี่ยได้ออกมาวิาพากวิจารณ์เกี่ยวกับองค์ปู่พญา,านาะคนะแต่มันสมควรที่จะออกมาวิจารณ์แบบนี้ไหมมันสมควรที่จะออกมาวิาพากวิจารไหมว่า ทำไมจะต้องตัดแขนทำไมจะต้องตัดขาถ้าเป็นผู้วิเศษจริงๆถ้าเป็นพญานาคจริงๆมีพระกำลังมหาศาลทำไมจะต้องมาตัดแข้งตัดขาด้วยในสิ่งที่แต่แต่ออกมาเนี่ยไม่สมควรเอาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทุกคนเคารพบูชาเอาออกมารอเรียนมันเป็นสิ่งไม่ดีเข้าใจหรือเปล่าแต่แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีน,น,ดนะ พูดถูกฟังตรงข้ามของเธอเนี่ยเขาบอกว่าอย่างไงอียาดย้ยอยพูดว่าอย่างไงถามหน่อยอียาดย้ยอยบอกว่าคุณแป้งขาคุณแป้งเนี่ยออกมาเนี่ยคุณแป้งน่าจะเอาเรื่องคดีความของเด็กมากกว่าหาผู้ร้ายที่ฆ่าหลานตัวเองไม่ดีกว่าหรอคะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันนะที่มึงออกมาทุกวันนี้นะแต่แต้แต มึงไม่เคยเอาเรื่องของคดีความมาพูดมึงเอาแต่เรื่องความอิจฉาดิษยาที่มันเข้าไปในเส้นเลือดของมึงนะแต่แต่กุจะบอกให้มันเกี่ยวกันไหมมันเกี่ยวกับเรื่องคดีฆาตกรรมไหมหนึ่งลุงพลจะขนพญานาคไปไหนไปอยู่ที่ไหนตรงจำปาหรือว่าจะไปที่ไหนวังเยี่ยม ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับมึงนะแต่แตมึงไม่สมควรที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่นด้วยซ้ําถูกไหมคะเพื่อนสิ่งสําคัญที่สุดไปดูคดีความของน้องมันใกล้ถึงวันที่สามสิบแล้วสิ้นเดือนนี้แล้วถูกไหมทําไมไม่ไปดูให้เรียบร้อยทําไมไม่ไปเสาะแสวงหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่มากะแนกกัะแหนเอ้ยนางรำนางลำเกสบเกคนอุ้ยแล้วทําไมมีผู้ชายด้วย คำาว่านางรามันแค่ต้องมีแต่ผู้หญิงแต่ทําไมมีผู้ชายหรือว่าผู้ชายหลงเพศดูมันว่านะคะเพื่อนๆคือสมองมันไม่มีอะไรอิจฉานิสยาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะเขาจะเป็นจะบอกให้เลยนะว่านางราไม่ว่าจะเป็นนางราผู้หญิงหรือว่านางราผู้ชาย mm hmm. เขาเรียกว่านางราหรือเปล่าไม่งั้นจะมีนาตศิลป์เหรอ mm hmm. เห็นไหมนาตศิลป์ก็จะมีนางรำผู้ชายแล้วก็นางรำผู้หญิงรวมกันด้วยยังคิดไม่ออกเหรอ มีแต่ว่าทางทางที่เขาจ้างมาเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการแสดงในเรื่องของนางราว่าฉันไม่เอาผู้ชายนางราแค่นั้นเองแต่แต่ปีเรียนมาใหม่นะได้ข่าวว่าจบปริญญาตรีหรือว่าซื้อใบปริญญาตรีมาจ้ะถึงไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าการราเนี่ยจะต้องอยู่ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพที่มาขอเจ้าภาพไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเด็กเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้ต้องการถูกไหม ไม่ต้องอิจฉาเขานะแต่แต่เข้าใจหรือเปล่าอิจฉาเขาทุกเรื่องนะแล้วเป็นไงมาพูดเรื่องเจ้าปู่ถ้าเจ้าปู่พิเศษจริงวิเศษจริงๆเนี่ยเจ้าปู่ก็ต้องหายตัวได้สิเอา้ามึงนี่ก็แปลกเนาะเฮเจ้าปู่ที่เขาสร้างมาด้วยศรัทธาเข้าใจไหมจําเป็นไหมว่าจะต้องหายตัวได้เขาสร้างด้วยศรัทธา แล้วก็ประชาชนเขาก็ศรัทธาในองค์ปู่พญานาคถามว่ามีกี่จังหวัดที่เขามารักษาที่มารักษาปกป้ององค์ปู่พญานาคเนี่ยมีหลายที่ไปดูสิมีหลายจุดด้วยที่เขาสร้างมาเพื่อให้สักการะนะแต่ว่าความคิดอุบาทอุบาทของมึงก็แค่ว่าเอ้ยสร้างมาเพื่อหาอไรายได้เพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าคือความคิดมึงคิดได้แค่นี้จริงๆถามว่ามึงคิดอะไรมากไปกว่าน,นี้ไหมไม่มีอิจฉา <c oughs> ร้วน <c oughs> อิจช้าเต็มเต็มถูกไหมแต่แท้นะแม่ออกมาอิจช้าเขานางลำเขาออกมาลำหัวละห้าร้อยแล้วอย่างไงล่ะถามหน่อยแล้วอย่างไงล่ะออกมาลำหัวละห้าร้อยแล้วอย่างไงมีการบอกว่าอุย้ยถามหน่อยเธอะมันจะทํางานสบายเกินไปหรือเปล่าได้หัวละห้าร้อยเก้าสิบเก้าคนก็เกือบแสนแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแต่แท้เขาจะได้หัวละห้าร้อยหรือว่าจะได้หัวละสามร้อยหรือจะได้หัวละสองร้อย ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแต่แต้เลยนะรู้สึกว่าวันนี้จะเอาประเด็นเรื่องนี้มาพูดอย่างเดียวเลยนะ,ะคือประเด็นอิจฉาริษยาเรื่องนางลำนะคะพอกับพี่สาวตัวเองเลยนะจ๊ะนะคะปากดําก็เหมือนกันนะคะปากดำก็พยายามจะเอาเรื่องนี้ประโคมข่าวตีข่าวเรื่องนางหลันางลำคืออิจฉาริษยาว่าซ่นนะจะอิจฉาทําไมไม่ต้องอิจฉานะครับไม่ต้องอิจฉานะคะสั่งเน่าแต่ถ้าอิจฉาก็มาลํากับลุงก็ได้นะได้หัวละห้าร้อย ติดต่อไปที่ย่าอาชิป้าจำลองนะถ้าสนใจจะรำไม่ใช่มาอิจฉาริษยากันบอกว่าคนที่เขาไปนั่งกีดยางยังไม่ถึงห้าร้อยเลยว่าเขาจะถึงห้าร้อยแล้วเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาทั้งวันแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะแต่นางรำรำแค่สามนาทีแต่มันจะเกี่ยวอะไรกับแ,แต่แต้หรือเปล่าห่ะจ๊ะฮะการที่ออกมารำมันขึ้นอยู่กับเจ,าาเจ้าภาพเจ้าภาพเขาเสนอราคามาให้เราไม่ได้เรียกร้องนี่ จาภาพให้หัวละห้าร้อยแล้วมันเป็นอะไรล่ะนะมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่ามันเป็นงานเขาเรียกว่างานพิเศษเข้าใจคำว่างานพิเศษไหมฮนะงานพิเศษนางลำมันไม่ได้มีลำทุกวันทุกวันที่ไหนนะเข้าใจปะ่ะงานประจำก็คืองานกีดยางงานไปเกี่ยวข้าวดำนานั่นแหละคืองานถูกไหม อย่าคิดในสิ่งชั่วร้ายให้กับคนอื่นอย่าคิดในสิ่งไม่ดีให้กับคนอื่นไม่เคยคิดในสิ่งดีให้กับครอบครัวชัยพลวิพาทำไมพวกเราถึงได้ออกมาต่อต้านออกมาพูดก็ดูพวกเธอสิใส่ไลายป้ายสีออกมาต่อว่ามีภาควิจารณ์เขาจะย้ายไปวันไหนเจ้าปู่จ้าลอยจะาห่อไปได้มันก็มเซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกคุณสองคน ไม่ได้เกี่ยวกับพวกแต่แต้ไม่ได้เกี่ยวกับสางเน่าเอาเวลานี้ไปทําอาหารให้สามีกินดีไหมสางเน่าไปดูแลครอบครัวของเธอให้ดีกว่าก่อนที่จะมาแสะคนอื่นเขาอย่ามาเฟียลียาดย้อยมันว่าอย่ามาเฟียลเข้าใจคําว่าเฟียลไหมทุกวันนี้ออกมาเฟียลจนไม่มีใครเขารักแล้วนะสางเน่าเธอกับพี่น้องเธอนี่พอกันคําว่าเฟียวรู้จักคําว่าเฟียลไหมคะนะ คำว่าเฟี้ยวก็คือออกมาแบบว่าเอามาแบบว่าออกมาแบบาาแบบสแดงกิริยาไม่ดีสแสดงกี่เมื่อก่อนนี่ดูหงิมหนิมติมต,มติมนะแต่เดี๋ยวนี้ออกมาดูซิออ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเธอเป็นได้ถึงขนาดนี้นะสัง่งเงาพี่น้องเธอนี่พอกันเลยจริงๆนะ่อยู่อย่างเดียวก็ได้อยู่เฉยเฉยไม่ต้องออกมาวิพากวิจารณ์นะมีการบอกว่าเออรักปิดานะรักไอ้พระบิดานะก็ขนของไปอยู่กับพระบิดาไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ แล้วสังเน่าไปเกี่ยวอะไรกับเขาไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยเขาจะอยู่ที่ไหนเขาจะทําอะไรสั่งเนาก็ไม่ได้เกี่ยวและนางลํำที่เขาออกมาล้ำเนี่ยเขาใช้ความสามารถของตัวเขาเองเขาใช้ความสามารถลํำให้เจ้าปู่ปริจิตและมีการบอกว่าณวันนี้เป็นต้นไปเมื่อวานนี้มึงเป็นคนส่งแล้วพวกมึงเป็นคนส่งปู่ปริจิตไปอยู่ที่วังเลียมแล้วใช่ไหม คือเรียกไม่ถูกอะไรนะจำปาดงไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าวันนี้กูเห็นพวกมึงมาไล่ลํำอีกแสดงว่ามึงหลอกลวงประชาชนหลอกลวงชาวบ้านโกกอกชีวิตของมึงสองคนนี่เป็นแบบนี้จริงเลยนะถามว่าอยากจะด่าไหมคือไม่อยากจะพูดไม่อยากจะว่าหรอกเขาเป็นครอบครัวของป้าแต่มันเกินความเป็นจริงครอบครัวของป้าทําไมถึงได้ออกมาแซะมากัแหนกัะแหนะนซึ่งพวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสิ่งที่พวกเธอเนี่ย กำลังทําคืออะไรคือความอิจฉาพี่สาวพี่เขยตัวเองนะหยุดได้แล้วสองคนน่ะคนอื่นเขามีไหมเขาออกมาไหมญาติพี่น้องทุกคนเขายินดีสนับสนุนแต่มีญาติครอบครัวของป้าแตนตนี่แหละไม่ได้สนับสนุนอะไรเลยมีแต่มากระทืบกันเองมีแต่มาใส่ร้ายป้ายสีกันเองนะขนาดเรื่องพญานาคก็หาว่าเป็นเหี่ยวพญานู่นพญานี่บ้างอีสางเน่า คือมันไม่กล้าเรียกตรงๆว่าพญาพญาอินทรียีพญามัจจุราชอะไรก็แล้วแต่ค <c oughs> ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอเลยนะสางเน่าเข้าใจหรือเปล่าอย่าออกมาประโคมข่าวอย่าออกมาพูดในสิ่งที่ไม่ดีตัวเองน่ะขนาดอีกฝั่งหนึ่งเขาโจมตีกันจะตายเห็นไหมเห็นไหมกรรมมันตามสนองขนาดไหนเห็นหรือยังเข้าใจคําว่ากรรม,มไหมทําอะไรก็ได้อย่างนั้นเข้าใจหรือเปล่า สิ่งที่พวกเธอกําลังทําเนี่ยแต่แต่เอ่ยสางเน่าเอ่ยเนี่ยทําเนี่ยเธอคิดหรอว่าพวกเธอไม่ได้สร้างกรรมสร้างกรรมให้กับลุงกับป้าเขาต้องละหกละเหนินเพราะพวกเธอมาใส่ร้ายป้ายสีเขาทุกเรื่องทุกราวก็เพราะพวกเธอใช่ไหมก็พวกเธอเหมือนเดิมนะแล้วมีสิ่งไหนมั่งที่ทําให้เขาแบบคือไม่โดนข้อกล่าวหาอะไรแล้วไปมอบอาญาให้เขาไปมอบอาญาให้เขาไปพิพากษาเขาเรียบร้อยแล้ว ว่าเขาเป็นคนร้ายผลสุดท้ายมึงก็ออกมาพูดนะแต่แต่นะพอเขาทําอะไรไม่ถูกคอหน่อยเกะแนกะแหนแทนที่มึงเนี่ยจะเอาตรงเนี้ยไปนั่งค้นหาสิว่าผู้ร้ายตัวจริงมันอยู่ตรงไหนผู้ร้ายตัวจริงมันยังไงไม่ใช่มากะแนกะแหนมันซึ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีความหรือเปล่าเรื่องนางลำนะเรื่องการย้ายปูพย่พญานาคเรื่องเรื่องตัดคอตัดแขนพญานาคที่จะต้องเคลื่อนย้ายไปที่องเยี่ยมและจะมีอีกเรื่องสุดท้ายนะคะ อีกเรื่องสุดท้ายก็คือว่าคนที่จะออกมาสไตล์เนี่ยมึงไปฟังทน,นายอุงไทยนะว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้เข้าใจหรือเปล่าแต่ถ้ามีคนไปขัดฟางนะขัดฟางเนี่ยอยู่บริเวณรอบนอกได้ถ้าประทิดตัวคนนั้นนะก็ต้องถูกดำเนินคดีความเข้าใจหรือเปล่านะแล้วมึงบอกว่าสารพิภากษาว่าให้ทุบไม่ใช่สารพิภากษาว่าให้เคลื่อนย้าย ให้ย้ายออกไปในจุดตรงนั้นเพราะว่าจุดตรงน,นั้นไม่ใช่จุดของลุงม,มันเป็นของป่าสงวนหรือหรือว่าอะไรนะเป็นของป่าสงวนหรือก็กรมป่าไม้ก็ต้องดําเนินออกไปเพราะว่าในเมื่อทนายความเขาไปยื่นไปยื่นเรื่องว่าให้มูฟออกจากตําแหน่งเดิมถูกไหมไปฟังทนายอุทัยแล้วจะรู้นะไม่ใช่เอาออกมาอุย๊ยถ้าออกแล้วเนี่ยถ้าเอาพญานาคออกไปจากบ้านกกอกจะตามให้อาเพศ อาเพศตรงไหนถามหน่อยสิแล้วตอนแรกๆเนี่ยถามหน่อยแล้วมีแมวแมวตัวไหนที่ออกมาไล่ออกมาแจ้งความเรื่องให้ทุบพญานาคแต่พอเขาไม่ทุบพวกมึงก็ร้อนโดนดิ้นพอเขาจะเอาพญานาคไปพวกมึงก็อุ๊ยร้อนจังเลยกูต้องการให้ทาหําร้ายพญานาคนี่คือคําคือสิ่งที่อิจฉาริษยาสิ่งอิจฉาริษยาคืออะไร ถ้าเขานำพญานาคไปไปไว้ที่จำปาดงมึงก็คิดแค่อย่างเดียวก็คือว่าเขาจะเอาไปขายทูบทูบหอมทูบเทียนดอกไม้คิดแค่นี้ไงเขาเรียกว่าความอิจฉาริษยาหาว่าเขาเอาไปหากินเอาพญานาคไปไว้ที่ดงจำปาเอาไปหากินเอาเพื่อไปต่อยอดนี่คือสันดานของพวกมึงสองคนพี่น้อง ถามว่าอยากจะว่าไหมไม่อยากว่าหรอกแต่อดไม่ได้ฉันอดไม่ได้ในสิ่งที่พวกเธอกระทําอดไม่ได้ในสิ่งที่เธอออกมาวิพากวิจารณ์เป็นไงล่ะเกาะแขนกันออกมาประท้วงสิออกมาสิมันประท้วงได้แต่มึงไม่สามารถที่จะเข้าไปลุกลามในเขตที่กําลังเคลื่อนย้ายได้เพราะมันผิดกฎหมายและถูกดําเนินคดีความด้วยจะบอกให้เอาสิลองดู เขาหม้อเป็นเป็นของลุงพลแล้วไม่ใช่เป็นของกรมป่าไม้ถ้าในเมื่อกรมป่าไม้เนี่ยเขาสนับสนุนให้ลุงพลเอาไปลุงพลก็สามารถเอาไปได้เพราะสารตัดสินว่าเป็นของลุงพลเรียบร้อยแล้วหูนะฟังบอฟังบอหูอ่ะแต่แท้อีสางเน่ยา,ายาไม้อิจฉาดิษยาเขามันเกินความเป็นจริงแนะนว้ยอูจะบอกให้นะก็สุดท้ายนี้อูฝากถึงมึงสองคนเลยนะ อยู่เงียบๆเฉยๆเ,เ,เดี๋ยวระวังกรรมมันจะตามมาสนองกรรมมันติดจรวดนะคะสั่งเน่าแต่แต่เข้าใจหรือเปล่าท้ายนี้นะคะขอให้ลุงนะคะให้ผ่านอุปสรรคทุกอย่างขอให้ลุงคนเจ้าปู่เพนคไปโดยสะดวกทางแล้วก็ปลอดภัยไร้กังวลน,นะคะแล้วก็ขอให้โชคดีตลอดไปนะคะก็ขอกับคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ